วันนี้วันอังคารเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีใครสังเกตไหมครับว่านี่ ผ่านครึ่งเดือนของเดือนที่10ของปีนี้แล้วนะ 2565 เนี่ย ผมจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยผ่านไปเร็วไหมเร็วเนาะ แป๊บเดียวเองอะ อีก2เดือนกับ ไม่เท่าไหร่นะ อีก2เดือนกับ10กว่าวันนะก็หมดปีแล้วอะนะ ชีวิตเราก็หมดไปอีกปีหนึ่งนะ เราทำอะไรกันอยู่ ยังวุ่นวายอยู่กับอะไรนะ ก็วันนี้ดูข่าวแล้วก็สงสารนะ ดูข่าวแล้วก็สงสาร คือผมอันนี้ออกตัวเลยนะผม ไม่ได้ รู้สึก ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับ คุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยผมไม่ชอบวิธีแกผมรู้สึกว่า เหมือนแกโหนกระแสใช้คำนี้กันแล้วกันนะ แต่ถามว่าแกมีสิทธิ์ไหมผมก็คงมีสิทธิ์มั้งเพราะว่า แกก็ ไปร้องเรียนตามกฎหมายที่เขามีให้อะไรเงี้ย ทีนี้ถามว่าไม่เห็นด้วยแล้วจะรู้สึกแบบยินดีที่แกโดนต่อยไหมก็ไม่ได้รู้สึกนะ มันไม่แม้แต่ฝั่งที่อีกฝั่งหนึ่งอะนะ ฝั่งที่เขา บางทีเขาก็ออกมาด่า ราชวงศ์ด่าในหลวงอะไรเงี้ยผมก็ว่าเขาก็ไม่ควรโดนต่อย ไม่ควรโดนต่อยโดนตีหัวอะไรเงี้ยผมว่ามันเถื่อนไป มัน คือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เรื่องนึงเนาะ เขา จะพูดถูกพูดผิดก็เรื่องนึงแต่ว่า เราควรจะปฏิบัติต่อเขาอย่าง มีสติมีปัญญาหรือเปล่าอันเนี้ยใช่ไหม มันไม่ใช่ว่า อ๋อเพราะว่า เขาคิดไม่เหมือนเราเขามีมุมมองต่างจากเราเขาชอบอะไรไม่เหมือนเรา เราก็ควรจะรู้สึกว่า ถ้าให้คนไปต่อยมันได้ก็ดีเนาะอะไรเงี้ยนะ ผมว่าไม่ใช่หรอกนะ มันไม่ควรจะเป็นวิถีของโลกเนี้ยอย่าบอกว่าเมืองไทยเลยนะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นความชอบธรรมนะ อย่างไอ้ที่เขามีเรื่องกราดยิงกันอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นคนที่กราดยิงก็จะบอกได้ว่าเป็นเพราะว่าผมมีความคับแค้นใจอย่างนี้อะไรเงี้ย ผมไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างนั้นผมก็เลยต้องไปยิงต้องไปฆ่า เด็กต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปนะเราอย่าไปสนับสนุนอย่างนี้เลยเนาะ โอ้ ทำใจต้องนั่งทำใจก่อน ตั้งสตินะ วันนี้นิทานชาดกของเรานะครับเรื่องจันทราชชาดกนะ ดูข่าวเราไม่ค่อย อะไร ภาษาคนจีนเขาเรียกว่า มันไม่เชงซิมนะ เชงซิมเนี่ยคือเหมือนว่าใจมัน happy ใจมันแบบว่าเบิกบานเลย แต่ว่าถ้าไม่เชงซิมนะมันก็ไม่เบิกบานนะ เราอยู่ในโลกที่ ใครอยากจะเป็น somebody นะก็ไปทำอะไรแบบบ้าๆบอๆ ทำอะไรไม่ค่อยฉลาดนะ ฝรั่งก็เป็นนะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะอันนี้ต้องบอกเลย ฝรั่งก็เป็นเมื่อวานก็เห็นข่าวอยู่ ก็มีพวกที่จะประท้วงอะไรนะเรื่องแบบว่า climate change อะไรเงี้ยโลกร้อนอะไรเงี้ย อะไรทำนองเนี้ยนะแล้วก็เอาไอ้มะเขือเทศกระป๋องอะไปสาด ใส่ รูป sunflower รูปดอกทานตะวันของ วินเซนต์แวนโกะอะนะ ด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมด้วยเหตุผลว่า ทำไมพวกคุณถึงแคร์ที่รูปวาดอันหนึ่งมันจะเปื้อน มะเขือเทศ ในขณะที่คุณไม่แคร์เลยว่า สิ่งแวดล้อมจะ ปนเปื้อน ด้วย น้ำมันด้วย พลังงานฟอสซิลหรืออะไรเงี้ย เราก็ มัน เนาะ มัน ก็ดีกว่าไปฆ่าคน ใช่ไหมก็ดีกว่าฆ่าคนแต่ว่า มันก็ไม่ควรมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือไม่รู้จะไปใช้คำอะไรดีว่า มันก็คิดได้อย่างนี้ได้เนาะคือคิดไปได้อะเนาะ งั้นเห็นไหมเวลาอ่านข่าวพวกนี้ฟังข่าวพวกนี้แล้วก็จะ ตรงข้ามกับเชงซิมมันต้องใช้คำว่าเก๊กซิมนะ มันก็จะเก๊กซิมนะ งั้นเรามาฟังชาดกดีกว่านะครับนะชาดกจันทราชชาดกเริ่มต้นด้วยบาลีบอกว่า นะโมเจมีติอิทังสัทธาเชตวเน วิหรณโตสัตตโมจนังอารัพภกเทสินะ บอกว่าสมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารก็ได้ปรารภการปลดเปลื้องสัตว์จากทุกข์ ให้เป็นเหตุ เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนานะ เนื่องจากว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ย คุยกันในโรงธรรมสภาบอกว่า เมื่อตอนที่ พระศาสดาเนี่ยทรงบำเพ็ญพระบารมีอยู่ก็คือตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะครับความหมาย ก็ เมื่อต้องการจะปลดเปลื้องสัตว์ให้พ้นจาก สงสารทุกข์นะก็หมายถึงว่าสังสารวัฏอันของความทุกข์ทั้งหลายนะสังสารวัฏคือวัฏฏะการหมุนวนอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าเนี่ย ในคราวนั้นเนี่ยพระศาสดาได้เสด็จออกจากพระคันธกุฎี ไปประทับณโรงธรรมสภา แล้วก็ถามว่าพวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไรนะเมื่อทราบแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตจะได้ปลดเปลื้องสัตว์ออกจากทุกข์แต่เดี๋ยวนี้ก็หาไม่นะ แม้ในกาลละปางก่อนตถาคตเป็นพระโพธิสัตว์มีปัญญา ยัง เคยปล่อยสัตว์ให้รอดชีวิตมาเป็นอันมากนะครับนะ ภิกษุทั้งหลายใคร่จะรู้เรื่องราวเลยอาราธนาให้ ทรงตรัสเทศนาต่อไปนะครับพระพุทธองค์ก็นำเรื่องราวในอดีตนั้นกลับมาเล่านะให้ฟังบอกว่าอตีเตพาราณสียังเอโกวานิโชธนโกนามวัสตินะ แปลว่าใน การที่ล่วงแล้วแต่หลังคือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนั่นแหละนะ ยังมีพ่อค้าผู้หนึ่งชื่อว่านายธนกะ อยู่ที่เมืองพาราณสีนะครับนะ ภรรยาของธนกะนะชื่อว่านางนันทา แล้วก็ธนกะเนี่ยเป็นพ่อค้าใหญ่นะครับกว่าพ่อค้าทั้งหลายในเมืองพาราณสี ในตอนนั้นเองพระโพธิสัตว์นั้นน่ะ ยังเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อสิ้นอายุแล้วจุติลงมาถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางนันทา นางนันทาก็อุ้มท้องมาครบกำหนด10 เดือนนะ คืนวันหนึ่งเป็นเวลาจวนจะใกล้รุ่งนางนันทานั้นก็ฝันไปว่ามีพระดาบสองค์หนึ่งเหาะลงมาทางอากาศนะถือเอาจันทรมณฑลมาวางไว้ในมือของนาง จันทรมณฑลเนี่ยก็คือดวงจันทร์นั่นแหละนะ เอามาวางไว้ในมือของนางนางตื่นขึ้นแล้วก็คลอดลูกเป็นชายครับ นางก็ดีใจว่าได้บุตรอันประเสริฐเพราะฝันที่เห็นแล้วนั้นจึงให้ชื่อลูกชายว่าจันทกุมาร จันทกุมารนั้นเจริญรุ่งขึ้นหมายถึงว่าเติบโตขึ้นโดยลำดับนะ สำนวนในปัญญาสชาดกนี่เขาจะลิเกลิเกนิดนึงนะ บางทีอ่านไปแล้วต้องแปลไปด้วย มีอายุนับได้16ปีนะแค่นี้ยังต้องอายุนับได้เลยนะ อายุ16ปีก็ไม่พูดนะต้องอายุนับได้16ปีนะ เป็นที่รักที่ยินดีชอบใจของหมู่ชนทั้งหลายและได้เรียนรอบรู้ศิลปศาสตร์ทั้งปวงจนชำนิชำนาญ อยู่มาวันหนึ่งครับ บรรดาพ่อค้า500นะ จะพากันไปค้าขายณเมืองสุวรรณภูมิ ฝ่ายจันทกุมารนั้นจึงกราบไหว้มารดาบิดาแล้วก็ขออำลาว่าข้าพเจ้าจะขอไปค้าขายเมืองสุวรรณภูมิกับพ่อค้า500นั้น นะ มารดาบิดาจึงห้ามว่า ดูก่อนลูกเอ๋ยนะอย่าไปเลยเจ้าอย่าละทิ้งมารดาบิดาเสียเลย นะ ชื่อว่าท้องทะเลมีความสะดวกน้อยนักก็คือว่ามันลำบากนะ บางคราวก็สะดวกบางคราวก็ไม่สะดวกทั้งอันตรายก็มีมากนะลูกรักของพ่อของแม่เอ๋ยอย่าไปเลยนะ แล้วก็กล่าวเป็นคาถานะว่าหาหาปิยะปุตตกะ หาหาปิยะ หทยะตาตะมาโนปหายะปุตตกะ ตาตะมาโนจะชัดเทหินะแปลว่าฮือฮือหาหานี่คือเหมือนเสียงร้องฮือฮือนะ ฮือฮือลูกรักเสมอด้วยดวงใจของบิดามารดานะ เจ้าเป็นลูกคนเดียวของพ่อนะ ของพ่อกับแม่นะอย่าทิ้งพ่อแม่ไปเลยนะจันทกุมารจึงตอบว่าข้าแต่บิดามารดาอย่าห้ามข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้าจะไปกับพวกพาณิชย์ก็คือพวกพ่อค้าให้จงได้ มารดาบิดาไม่อาจจะห้ามไว้ได้จึงอนุญาตว่า ถ้าเจ้าจะไปก็ตามใจเถิดนะจันทกุมารรับคำแล้วก็กราบไหว้บิดามารดาด้วยเบญจังคประดิษฐ์นะ แล้วก็ถือเอาทรัพย์ตามสมควรแล้วก็อำลาไป ครั้นถึงวันฤกษ์งามยามดี จันทกุมาร ก็ขึ้นไปอยู่ในเรือสำเภาลำใหญ่ พร้อมกับพวกพ่อค้าทั้งหลาย สำเภาใหญ่นั้นแล่นไปถึงฝั่งตำบลหนึ่งจึงให้จอดเรือพักอยู่ณที่นั้น จันทกุมารนั้นเห็นมหาชนไปตลาดกันจึงลงเรือครับขึ้นไปบนตลาดขายของเห็นผู้คนขายสัตว์ต่างๆจึงซื้อหนูและค่างเป็นๆนะที่ยังเป็นๆอยู่เอามาใส่เรือไว้ เมื่อเคลื่อนเรือจากฝั่งนั้นใช้ใบแล่นต่อไป เมื่อถึงฝั่งต่อมาก็จอดเรือเข้าอีก จันทกุมารเห็นตลาดขายของนะก็ขึ้นไปเลือกซื้อสัตว์อีกนะ ซื้อคราวนี้ซื้อเป็นอะไรซื้อตะกวดนะไอ้ก็ตระกูลในพวกตัวเงินตัวทองเนี่ยและงูเป็นๆเอามาใส่ไว้ในเรืออีกนะ พ่อค้าทั้งหลายเห็นสัตว์เหล่านั้นจึงถามว่า ดูก่อนพ่อจันทกุมารนะท่านซื้อสัตว์เป็นๆเหล่านี้มาเพื่อต้องการอะไร จันทกุมารก็บอกว่าข้าแต่พาณิชย์ทั้งหลายผู้เจริญข้าพเจ้าซื้อสัตว์เป็นๆมานี้ปรารถนาจะเอาไปปล่อยนะ พ่อค้าก็บอกว่า ธรรมดาเนี่ยพ่อค้าเขาค้าขายก็หมายจะให้ได้ทรัพย์มากนะ แต่ตัวท่านกลับลงทุนซื้อสัตว์เพื่อจะปล่อยนะอีกหน่อยทรัพย์ของท่านก็จะพินาศหมดไป ท่านนี่เป็นคนโง่จริงๆนะ จันทกุมารก็ตอบนะบอกว่า ข้าพเจ้าหาใช่คนโง่ไม่ ท่านทั้งหลายนั่นแหละเป็นคนโง่นะ พ่อค้าก็สงสัยว่าอ่ะทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ จันทกุมารก็บอกว่า เพราะว่ามหาชนคนที่ปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระนั้นนะไถ่ชีวิตมานะย่อมได้คุณสมบัติมีความอายุยืนยาวเป็นต้นนะ บัณฑิตย่อมสรรเสริญผู้ปล่อยสัตว์ชนที่ทำบุญแล้วมีปล่อยสัตว์เป็นต้นนั้นย่อมจะเสวยผลคือความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ฝ่ายชนที่ไม่ได้ทำบุญ ก็ย่อมถึงซึ่งความพินาศใหญ่นะครับนะ เรา วานิชทั้งหลายไม่อาจจะห้ามจันทกุมารนั้นได้จึงพากันแล่นเรือต่อไปนะครับนะ มหาโพธิสัตว์คือจันทกุมารนั้นเห็นภูเขาลูกหนึ่งสูงใหญ่งดงามตั้งอยู่ริมฝั่งมหาสมุทรก็คิดว่าภูเขาลูกนี้น่าจะมีสมณะผู้ครองศีลอยู่เป็นแน่แท้เราควรจะนำสัตว์ที่ซื้อมานั้นไปปล่อยไว้ยังสำนักแห่งสมณะนั้น ที่นั่นนะครับที่สำนักแห่งสมณะนะมีพระเถระอยู่องค์หนึ่งนะประสงค์จะทำความสงบจิตใจจึงมานั่งเจริญภาวนาอยู่ณที่สบายในภูเขานั้น พระโพธิสัตว์เห็นพระเถระเจ้าแล้วเกิดความเลื่อมใสเดินเข้าไปใกล้นั่งลงกราบไหว้ แล้วกล่าวว่าข้าแต่พระเถระผู้เจริญนะ แต่ท่านมานั่งอยู่ณที่นี้เพื่ออะไรนะ พระก็ตอบนะบอกว่าดูก่อนอุบาสกเรามาทำความเพียรเพื่อจะทำความสงบจิต พระโพธิสัตว์เห็นเหงื่อไหลโซมทั่วร่างกายพระเถระจึงกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าต้องการจะทำบุญนะ พระก็ตอบว่าดูก่อนอุบาสกก็เชิญท่านทำบุญเถิดเชิญท่านทำบุญเถิดนะ พระโพธิสัตว์จึงตักเอาน้ำมา8หม้อให้พระเถระส่งน้ำแล้วถวายข้าวถวายน้ำถวายหมากพลูจุดตามประทีปอีก8ดวง ถวายพระเถระนะครับนะ แล้วก็ ปล่อยสัตว์เป็นๆที่ซื้อมาเหล่านั้นเนี่ยนะ ไว้ยังสำนักของพระเถระยกมือประนมไหว้เมื่อจะตั้งไว้ซึ่งความปรารถนานะจึงกล่าวเป็นพระคาถาว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญพระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดในพระพุทธศาสนา จงฟังถ้อยคำปรารถนาของข้าพเจ้าดังนี้ว่า บุญกรรมคือปล่อยสัตว์ให้พ้นจากที่คุมขัง อันข้าพเจ้าได้ทำแล้วนะ ด้วยบุญกรรมอันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภายหน้านะครับ ข้าพเจ้าจะข้ามไปให้พ้นฝั่งคือชาติ และรื้อขนประชุมชนทั้งกับเทพยดาทั้งหลาย บรรทุกให้เต็มธรรมนาวาแล้วก็จะข้ามฝั่งส่งให้ถึงพระนฤพาน ด้วยประการฉนี้นะครับนะ พระเถระได้ฟังแล้วก็มีใจเกษมสารใจยินดีเมื่อจะทำอนุโมทนาจึงกล่าวเป็นพระคาถาว่า ยังยะปัตถิตังตุยหั่งตังตังสัพพังสมิชตุนะอันนี้โดยย่อนะ ตั้งความคือความหมายแปลว่าความปรารถนาที่ท่านตั้งไว้ด้วยวาจา กายวาจาใจอย่างใดๆก็ตามขอให้ จงสำเร็จมโนรสของท่านที่ตั้งไว้ด้วยบุญกรรมอันนี้นะครับ ขอให้ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภายหน้า ท่านข้ามถึงฝั่งอันเป็นที่สุดของชาติได้แล้ว ขอท่านช่วยขนมหาชนบรรทุกให้เต็มธรรมนาวาแล้วก็พาข้ามส่งไปให้ถึงพระนิพพานด้วยเถิดนะ พระมหาโพธิสัตว์จึง ทำประทักษิณนะครับก็เวียนนะเวียนไปทางขวาไปเรื่อยๆนะ เพื่อกราบไหว้พระเถระเจ้าแล้วก็ลากลับลงจากภูเขานะครับนะ ขึ้นภูเขาสำเภาเนี่ย แล่นไปกับบรรดาพ่อค้าทั้งหลายเรือสำเภานั้นก็แล่นไปยังท่ามกลางมหาสมุทรนะ แล้วก็โคลงเคลงด้วยกำลังลมพัดกล้า พระโพธิสัตว์นั้นทราบชัดแล้วว่าเรือสำเภาจะแตกแน่จึงรีบบริโภคอาหารที่มีรสชาตินะแล้วพระองค์เอาผ้าเนื้อดีๆมาสองผืน ชุบน้ำมันเสีย แล้วก็นุ่งพันผูกพันเข้าไว้ให้มั่นคงนะครับ ชุบน้ำมันแล้วนุ่งผูกพันเข้าไว้ให้มั่นคงประสงค์จะให้มีกำลังว่ายน้ำครับนะ อันนี้คล้ายๆเรื่องพระมหาชนกเลยเนาะมหาชนอยู่ในเรือสำเภานั้นพากันกลัวตายพากันร้องไห้ร่ำไรต่างๆพระโพธิสัตว์จึงปีนขึ้นไปนั่งอยู่ณเสากระโดงทางศีรษะเรือบนหัวเรือนะ เมื่อเรือจะแตกจะจมลงพระองค์ก็กระโดดออกไปด้วยกำลังแรงข้ามพ้นฝูงปลาสัตว์ร้ายทั้งหลายไปได้ แต่มหาชนในเรือทั้งหลายก็เป็นภักษาหารแห่งฝูงสัตว์มีปลาเป็นต้นนะครับนะ ดูก่อนว่ามันจะยาวขนาดที่จะเล่าวันเดียวจบได้ไหมถ้าทางจะลำบากอันนี้เหมือนพระ มหาชนกเลยอ่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะ เพียงหลังจากนี้กษัตริย์ที่ครอบครองสมบัติณจังหวัดสุวรรณภูมิทรงประชวรหนักแพทย์ไม่สามารถรักษาให้หายได้ อย่างเงี้ย ระหว่างนั้นเทพยดาชื่อมณีเมขลาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ตั้งไว้ให้เป็นพนักงาน รักษามหาสมุทรสำหรับอนุเคราะห์คนที่ควรอนุเคราะห์นะเช่นบุคคลที่กอบด้วยคุณงามความดีเช่นการปฏิบัติ อุ้มชูเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นต้นนะครับนางมณีเมขลาก็คิดว่าเราจะไปตรวจตราดูตามท้องสมุทรคิดแล้วก็ คิดแล้วก็เที่ยวตรวจไปนะครับนะ เห็นพระโพธิสัตว์กำลังว่ายน้ำข้ามสมุทรมีพรรณกายบริสุทธิ์งดงาม จึงถามพระโพธิสัตว์ด้วยคาถานี้นะบอกว่าโกยังมัชเชสมุททสมิงนะอปัสสังติระมารุเยหะนะ แปลก็แล้วกันนะแปลว่าท่านนี้เป็นคนอย่างไรนะ เมื่อยังไม่เห็นฝั่งมีที่ไหนท่านมาเพียรว่ายน้ำอยู่ณท่ามกลางสมุทรนี้ทำไม หรือท่านรู้จักอำนาจประโยชน์คุณอันใดจึงพยายามว่ายน้ำอยู่อย่างนี้เป็นหนักหนา พระโพธิสัตว์ฟังแล้วจึง ตรัสเป็นคาถานะบอกว่าอาหังนิสัมมะวัตตังโลกัสมิงนะเทวเตทเวเตสุโนหิเมนะ แปลว่าดูก่อนเทพธิดาข้าพเจ้าได้พิเคราะห์ดูแล้วซึ่งวัตตกิริยาซึ่งมีในโลกนะเห็นความเพียรเนี้ย มีมากนักข้าพเจ้าจะให้ผู้เพียรนนั้นประสบสุขเป็นแท้นะครับนะเหตุนี้เราจึงไม่ละทิ้งความเพียร ดูก่อนนางเทพธิดาท่านจงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้านะ ดังจะกล่าวต่อไปนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ที่เกลือกลวกอยู่ด้วยป่า อยู่ด้วยความประมาทมีอยู่ มากนักนะครับนะเราผู้ได้ถือเอาสัตว์เหล่านั้นปล่อยไปเพราะว่าเรานั้นยังอากูลหรือว่าอาดูลอยู่ด้วยบุญและกรรมนะครับด้วยบุญและกรรมต้องเพียรทำตนให้ข้ามไปตามสติกำลังครับนะ ดังนั้น ท่านก็สรุปให้นะบอกว่าเมื่อเราพยายามว่ายน้ำข้ามสมุทรสาครอย่างไม่หยุดยั้งนี่แหละ จึงมาบรรลุยังสำนักของท่านและได้พบท่าน ในบัดนี้นะครับนะ สงสัยจะไม่จบนะต้องไปต่องั้นเอาให้ถึงนางมณีเมขลากำลังจะอุ้มพระโพธิสัตว์ข้ามน้ำไปก็แล้วกันนะ เล่าเองง่วงเองนักเลงพอนะ เราก็อำลาไปก่อนเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ พรุ่งนี้มาฟังต่อในตอนที่2นะครับแต่จริงๆแล้วก็รู้ไว้แล้วล่ะถึงขึ้นต้นว่าตอนที่1นะ ดูนะตอนที่2นะจะเหมือนกับ พระมหาชนกหรือเปล่ามันคงเหมือนสักทีเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่า พระมหาชนกเนี่ยเป็นเจ้าชายอันนี้ไม่ใช่เจ้าชายนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตอนที่2ตอนจบจะเป็นยังไงคืนพรุ่งนี้มาติดตามกันอีกทีหนึ่งราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ